สวัสดีอีกครั้งนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ของวรดาทุกคนนะคะ สวัสดีวันนี้นะคะเป็นวันอังคารนะคะ วันอังคารนะคะ พบกับวรดาผ้าคามนะคะ ใส่เสื้อสีชมพูนะคะ วันนี้วรดาก็มาพบกับพ่อแม่พี่น้องเหมือนเดิมนะคะ มารีวิวสินค้าสวยๆนำเสนอสินค้าดีๆ ในช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลของวันแม่นะคะ 12 สิงหาเราก็ยังมีผ้าชุดสวยๆมานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องพิเศษนะคะ ท่านใดสนใจจะเอาไปตัดใส่งานหรือไปตัดเนื่องฤดูกาลเทศกาลงานต่างๆ มีสวยงามพร้อมทุกอย่างนะคะ ท่านใดสนใจรีบ add ไลน์แล้วก็เข้ามาดูนะคะ ท่านใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้วรดาผ้าคามด้วยนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะ วันนี้เราก็นำเสนอนะคะ เป็นผ้าชุดนะคะ จากราคาชุดละ 1,650 เราขายเพียงชุดละ 1,200 บาทวรดาจะนำเสนอให้พิเศษเลยนะคะ ยกให้พิเศษชิวๆเลยนะคะ วันนี้เราจะมีชุดลายเอสสีแดงนะคะ ปกติชุดลายเอสสีแดงนะคะ มาอยู่ทั้งหมด 5 ชุดนะคะ แต่วรดาขายไปแล้วนะคะเหลืออยู่ 1 ชุดเดียวเท่านี้นะคะ อันนี้สวยงามมากนะคะลดพิเศษแล้วนะคะลดพิเศษแล้วนะคะลายเอสนะคะลายเอสลายพระราชทานนะคะลายเอสนะคะ 1,200 บาทนะคะ ราคาพิเศษเป็นผ้าชุดนะคะ สี 2 เม็ดลาย 2 เม็ดนะคะ สวยนะคะ สีแดงงามมากนะคะ สีแดงนะคะ number 1นะคะ FC ค่ะ number 1ค่ะนำเสนอเพียงชุดละ 1,200 บาทนะคะ พิเศษเลยนะคะ ผ้า ดักแด้นะคะ สวย ท่านใดที่ท่านไม่เข้าใจถามวรดามาว่าผ้าดักแด้คืออะไร ผ้าดักแด้ก็เหมือนกับผ้าไหมนะคะ เหมือนกับผ้าไหมเลย แต่ว่าเป็นเนื้อเรียบคนละอย่างนะคะ ในราคาพิเศษชุดละ 1,200 บาทนะคะ วันนี้เรานำเสนอราคาพิเศษชิลๆเลยนะคะลดโปรโมชั่นให้เลยนะคะ โปรโมชั่นให้เลยนะคะ เพียง 1,200 บาท เหลืออยู่ชุดเดียวเท่านี้นะคะ มา 5 ชุดนะคะวรดาส่งให้ FC ไปแล้วนะคะคนของคุณแม่เกศสุดาก็รับไปแล้วนะคะ สวยงามนะคะ ส่งให้ท่านไปเมื่อวานนี้นะคะ สวยค่ะ แล้วก็คุณแม่อื่นๆก็อีกหลายท่านนะคะ แค่ 1,200 บาทนะคะ ชุดนี้นะคะ ท่านใดสนใจ add ไลน์แคปเข้ามาเลยนะคะ number 1ผ่านไปแล้วนะคะ แล้วเราก็ต่อมาตัวนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นผ้าดักแด้เหมือนกันนะคะ ดักแด้เข็นมือนะคะ ตัวนี้จะเป็นเนื้อหนาขึ้นนะคะ ดักแด้เข็นมือดูลายสไลด์สิคะ สวยนะคะ ลายสไลด์นะคะ หายากนะคะ ลายอย่างนี้นะคะ สไลด์3 ทีโทนนะคะ ลายหมีใหญ่นะคะ ขายในราคาพิเศษชุดละ 1,200 บาทนะคะ วันนี้เรานำเสนอให้ท่านในราคาพิเศษนะคะ 1,200 บาทนะคะ 1,200 บาทนะคะ สินค้าเราดีนะคะ สินค้าเรามีมาตรฐานนะคะ ในราคาพิเศษชุดละ 1,200 บาท หนักมากนะคะ ตัวนี้เป็นดักแด้เข็นมือนะคะ เส้นใหญ่นะคะ เนื้อแน่นมากนะคะ ดักแด้เข็นมือนะคะ สวยค่ะชุดละ 1,200 บาทนะคะ เรานำเสนอพิเศษให้ พ่อแม่พี่น้องเลยนะคะ งามมากนะคะชุดละ 1,200 บาทนะคะ สวยงามนะคะ สวยงามจริงๆนะคะ นี่ค่ะ ท่านใดสนใจสีไหนแคปหน้าจอนะคะ อันนี้ก็สวยนะคะ อันนี้เป็นลาย สีม่วงนะคะ ม่วงงามนะคะ ม่วงนะคะ ม่วงพระเจ้าอยู่หัวเลยนะคะ ม่วงนี้นะคะ นี่ค่ะนี่ค่ะ เห็นไหมคะ สวยงามนะคะ ลายหมี่ใหญ่นะคะ จากราคา 1,600 เราไม่ขาย เราขายเพียงแค่ 1,200 บาทนะคะ อันนี้ผ้าไม่มีตำหนิเลยนะคะ ผ้าพวกนี้ผ้ารับประกันนะคะ ผ้าคัดเกรด A มาแล้วนะคะ ผ้าของวรดาทุกชิ้นไม่มีตำหนิ เพราะวรดาคัดมาแล้วนะคะ อาจจะซื้อพอดีขายนะคะ จะคัดสรรแต่พอดีพอดีขายมานะคะ เราจะนำเสนอแต่สินค้าใหม่ๆตลอดเลยนะคะ number 3นะคะ 1,200 บาทนะคะ ท่านแม่ท่านพ่อท่านใดสนใจแคปได้คะท่านพ่อก็ซื้อไปฝากท่านแม่ได้นะคะ number 3นะคะ 1,200 บาทนะคะ สวยนะคะ ดูดีๆนะคะ อันนี้ลายนะคะ ดูสีด้านนี้สวยงามมากนะคะ อันนี้เป็นสีพื้นนะคะ สีพื้นสวยงามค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 ม สีคมมามงามงามนะคะ ในราคาพิเศษเลยเพียง 1,200 บาทนะคะ FC ค่ะ ท่านใดสนใจรีบแคปเลยนะคะ 1,200 บาทสวยค่ะ ไปตัดผ้าซิ่นงามมากเลยนะคะ ตัดผ้าซิ่นสวยค่ะ สีงามสวยงามมากนะคะ 1,200 บาทนะคะ สีม่วง ต่อมาก็จะเป็นส้มนะคะ number 4นะคะ ส้มสไลด์ two-tone นะคะ3สไลด์นะคะ ขอให้ท่านดูดีๆนะคะ แต่ละลายแต่ละผืนส้มเหมือนกันแต่ส้มคนละลายนะคะ ดูดีๆนะคะ สวยงามนะคะ ดูลายผ้านะคะ สวยนะคะ ดูลายผ้านะคะ ลายผ้าสวยงามมากนะคะ ผ้าของวรดาแต่ละชิ้นนี้ กล้าพิสูจน์ให้ดูเลยนะคะ ว่าลายงามขนาดไหนท่านดูดีๆนะคะ ลายสวยลายงามนะคะ จะสุ่มให้ดูเลยนะคะ จะสุ่มให้ดูเลยนะคะวรดาขายอยู่แบบชัดเจนนะคะ ยกลายผ้าสุ่มให้ดูเลยนะคะ number 4นะคะนำเสนอพิเศษเหมือนกันเพียงชุดละ 1,200 บาทนะคะ 1,200 บาทนะคะ ขายในราคาพิเศษราคามิตรภาพเลยนะคะ 1,200 บาทนะคะ อันนี้ number 4นะคะวรดาติด number ไว้ทุกอันนะคะ จะไม่หลงนะคะ อันนี้เป็นสีด้านในนะคะ นะคะ สีด้านในนะคะ สวยนะคะ สีส้มนะคะ สีส้มนะคะ งามค่ะ เรียกว่าส้มบักหมากนะคะ เรียกว่าส้มบักหมากนะคะ อย่างนี้งามนะคะ สีส้มบักหมากนะคะ เรียกว่าสีส้มบักหมากนะคะ งามค่ะ 1,200 บาทนะคะ ต่อมาเป็น number 5นะคะ ตัวนี้ก็สวยสุดๆเลยนะคะ เป็นลายหมี่ใหญ่นะคะ ลายหมี่ใหญ่ลายขอเกี่ยวพ่อพญานาคนะคะ บางคนก็จะเรียกว่าลายการบินไทยนะคะ ตัวนี้นะคะ สวยค่ะ ดูดีๆนะคะ บางคนก็เรียกว่าเป็นลายการบินไทยนะคะ ลายขอเกี่ยวพ่อพญานาคนะคะ ลายหมี่ใหญ่นะคะ สวยนะคะ สวยงามนะคะ สวยงามนำเสนอเพียง 1,200 บาทนะคะ number 5นะคะ ผ้า 1 เมตรคูณ 4 เมตร กว้าง 1 เมตร ยาว 4 เมตร แต่ 4 เมตรกว่าอยู่แล้วนะคะ FC ค่ะ ท่านใดเข้ามาแล้วแคปหน้าจอได้เลยนะคะ อันนี้เรียกว่าม่วงกีบกุหลาบนะคะ ขอให้ท่านดูดีๆนะคะ ม่วงกีบกุหลาบนะคะ อันนี้ สีสวยไม่มีสะดุดเลยนะคะ สวยงามนะคะ ซื้อไปฝากไปต้อนซื้อไปขายต่อก็ไม่เสียลูกค้านะคะ สวยดูดีๆนะคะ ดูลายนะคะ สวยงามนะคะ สวยลายชัดมากนะคะ สวยค่ะ งามนะคะ จะเรียกว่าลายการบินไทยก็ได้นะคะ ตัวนี้สวย แต่ถ้าวรดาจะเรียกลายหมี่ใหญ่นะคะ สวยเห็นไหมคะ เป็นตาเป็นเชิงงามมากนะคะ สวยค่ะ 1,200 บาทเท่านั้นนะคะ ท่านแคปหน้าจอดูลายดีๆนะคะ สวยงามนะคะ ลายผ้างามมากนะคะ สวยนะคะ ต่อมาเป็นเบอร์6นะคะ เบอร์6นี่ก็เคยมาแล้ว 2-3 ชุดนะคะ แต่หมดไปแล้ววันนี้มาใหม่นะคะ มาได้ชุดเดียวนะคะ ชุดเดียวนะคะ อันนี้ก็สวยลายการบินไทยนะคะ เรียกว่าลายการบินไทยนะคะ ตัวนี้ลายการบินไทยเต็มๆเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ลายการบินไทยนะคะ สวยนะคะ ไม่มีบวกมีใหญ่นะคะ เรียกว่าลายการบินไทยสวยนะคะขายนำเสนอในราคาพิเศษเหมือนกันนะคะ ชุดละ 1,200 บาทนะคะ ขอยกเป็น number 6ค่ะ number 6นะคะ 1,200 บาทนะคะ FC ค่ะ 1,200 บาทนะคะ ท่านใดสนใจแคปหน้าจอเข้ามาได้นะคะ สวยสินค้างาม สินค้างามเอาไปตัดงามงามนะคะ อันนี้คือสีลายนะคะ แต่ตัวนี้เป็นสีพื้นนะคะ สีพื้นยิ่งสวยค่ะ เห็นไหมคะ เป็นสีทองนะคะ ทองงามมากนะคะ สีทองสวยจริงๆนะคะ สีทองนี่ค่ะ สีพื้นยิ่งงามนะคะ FC ค่ะ ท่านใดสนใจดูลายดีๆนะคะ สินค้า งาม สวยทุกผืนนะคะ number 6นะคะ สวยค่ะ เนื้อผ้าดีเนื้อแน่นนะคะ ท่านใดสนใจรีบแคปเลยนะคะ งามมากนะคะ สวยนะคะ สวยจริงๆนะคะ ในวันนี้สวยที่สุดเลยนะคะ งามมากนะคะ number 6นะคะ ต่อมานี่ก็สวยนะคะ อันนี้เป็นสีส้มนะคะ เรียกว่าลายการบินไทยเหมือนกันนะคะ ตัวนี้สีส้มนะคะ นี่ค่ะ สวยงามนะคะ ดูลายดีๆ ส้มสไลด์3ทีโทนนะคะ ตัวนี้ส้มสไลด์3ทีโทนลายการบินไทยนะคะ ดูทางหัวทางท้ายทางเชิงนะคะวรดาก็พิเศษให้เลยนะคะ เพียงชุดละ 1,200 บาทนะคะ ดูลายดีๆงามๆนะคะ สินค้าเรามีพร้อมขายนะคะ ท่านใดสนใจรีบแคปเลยนะคะ อันนี้เป็น number 7นะคะ number 7จากราคา 1,600 เราไม่ขาย เราขายเพียง 1,200 บาทนะคะ FC ค่ะ ท่านใดสนใจรีบแคปหน้าจอเลยนะคะ เดินเข้ามาได้นะคะ add ไลน์จากเบอร์โทรที่วรดาลอยไว้ด้านบนให้นะคะ number 7นะคะ ตัวนี้ number 7นะคะ ท่านใดสนใจแคปมาเลยนะคะ แคปมาเลย number 7นะคะนำเสนอพิเศษเหมือนกัน 1,200 บาทนะคะ แต่ในคลิปนี้เราก็จะมีโปรพิเศษให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ โปรนะคะ โปรให้งามๆนะคะ สวยนะคะนี่ค่ะ อันนี้สีส้มนะคะเดี๋ยวจะให้ดูสีพื้นนะคะ FC ค่ะ สีพื้นนะคะ สีพื้นเป็นส้มอิฐนะคะ สวยงามนะคะ เป็นส้มอิฐนะคะ สวยงามส้มอิฐในงามมากนะคะ ส้มอิฐนี่สวยนะคะ FC ค่ะ ส้มอิฐนะคะ งามมาก ส้มอิฐเป็นสีที่สวยหายากนะคะ เรียกว่าสีส้มอิฐนะคะ number 7นะคะ 1,200 บาทนะคะ และในคลิปนี้เราก็ยังมีโปรให้พ่อแม่พี่น้องเหมือนเดิมนะคะ จากราคา 1,600 เหมือนกันเรามาโปรเพียงชุดละ 1,000 บาท ไม่มีตำหนิไม่มีอันนี้นะคะ แต่เราอยากคืนกำไรให้พ่อแม่พี่น้อง FC นะคะ ในชุดนี้นะคะ ลายบันไดสวรรค์สีเขียวนะคะ เขียวงามมากนะคะ เขียวมุกนะคะ สวยงามนะคะชุดละ 1,000 บาทนะคะ เขียวมุกนะคะ เขียวมุกงามมากนะคะ ลายบันไดสวรรค์นะคะ 1,000 บาทเท่านั้น ขอยกเป็น number 8นะคะ เขียวมุกนะคะ เขียวมุก 1,000 บาทถ้วนนะคะ ให้พ่อแม่พี่น้องพิเศษเลยนะคะ เขียวมุกนะคะ อันนี้ number 8 1,000 บาทจ้า จะให้ดูสีพื้นนะคะ FC ค่ะ นี่ค่ะ สีพื้นงามมากนะคะ สีพื้นนะคะ เขียวมุกนะคะ งามมามากนะคะ เพียงชุดละ 1,000 บาท สีมุกนะคะ เขียวมุกนะคะ งามนะคะ ท่านใดสนใจก็รีบแคปเลยนะคะ พิเศษให้เลย 1,000 บาทจ้า ต่อมาเป็น number 9นะคะ เหลืออยู่ชุดเดียว ปกติมาอยู่3ชุดนะคะ รุ่นนี้ แต่เรามาพิเศษให้นะคะ สวยค่ะ เพียง 1,000 บาทนะคะ ลาย S นะคะ S นะคะ S สวยค่ะ อันนี้ไปตัดวันแม่ได้แน่นอนเลยนะคะ เพราะว่าตัวเขียวแต่พื้นฟ้านะคะ ไปตัดนะคะวรดาพิเศษให้นะคะ เห็นไหมคะ สีฟ้างามมากนะคะ สวยจริงๆค่ะ สวยงามมากนะคะ สวยงามนะคะ ตัดสีฟ้าใส่ในวันงานแม่นะคะวรดาโปให้นะคะ 1,000 บาทเท่านั้นนะคะ ชุดนี้นะคะ อันนี้ไปตัดเสื้อสีพื้นงามจริงๆนะคะ แต่ด้านนี้ก็ไปตัดสปายนะคะ สวยค่ะ สวยนะคะ โปรให้เพียง 1,000 บาทนะคะ number 9นะคะ FC ค่ะ number 9นะคะ เพียง 1,000 บาทจ้า number 9นะคะ 1,000 บาทจ้า สวยสุดๆเลยนะคะ 1,000 บาทเท่านั้นจ้า ท่านใดสนใจรีบแคปมาเลยนะคะ แคปมาเลย สวยนะคะ สวยทุกผืนค่ะ วันนี้เรานำเสนอแต่สินค้างามๆนะคะ โอเคแล้วนะคะ สวยนะคะ วันนี้เรานำเสนอให้ท่านในราคาพิเศษคือสินค้าวันนี้ สินค้าวันนี้ของเราวันนี้ก็จะเป็นสินค้าดีๆงามๆทั้งหมดนะคะ ก็ให้พ่อแม่พี่น้องดูตาม EP ด้านบนนะคะ EP ที่600กว่าแล้วนะคะ แต่ดู number ด้านในด้วยนะคะ ท่านใดสนใจ ท่านใดต้องการ ท่านใดไม่เข้าใจ ก็มีเบอร์โทรด้านบนนะคะ โทรหาวรดานะคะ ท่านใดยังไม่มีไลน์ก็โทรมานะคะวรดาจะ add ไลน์ให้ ถ้า add ไลน์แล้ว ท่านใดอยากดูผ้า อยากดูสีวรดายินดีจะถ่ายรูปให้ดูนะคะ ขอบพระคุณทุกคนที่เข้าติดตาม ขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามาอุดหนุน ให้กับวรดาผ้าครามตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงปัจจุบันนี้นะคะ ขอบพระคุณทุกคนที่เมตตาขอบพระคุณค่ะ